ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ใน map e v a d หรือว่า ATD กันนะฮะ วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Noob in Combat นั่นเองนะฮะ map นี้เป็น map เกี่ยวกับการแบบว่าบัญชาการทหารอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเป็น map ที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยนะ ผมก็เล่นติดแบบว่าติดมากๆมาแบบว่า 2-3 วันแล้วนะ จนแบบว่าตอนนี้ก็มีตัวที่แบบแทบจะดีที่สุดในเกมอยู่แล้วนะ ก็มีหลายตัวพอสมควรเลยนะ วันนี้ผมว่าจะมาแนะนำ map นี้แล้วก็เล่นให้ดูคร่าวๆนะฮะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนเล่นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาสอนพอสมควรเลยกว่าจะแบบว่าสอนทุกอย่างหมดใน map นี้นะ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะนะ วันนี้เราก็จะมาแค่แนะนำคร่าวๆก่อนเกี่ยวกับ map นี้นะฮะ โอเคก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ map นี้นะฮะก็จะเป็น map บัญชาการทหารซึ่งก็แล้วก็จะมีทหารแบบว่าหลาย ๆ ประเภทให้เราสามารถปลดล็อกได้ แล้วก็เราก็สามารถแบบว่าอัปเกรดเขาจนเขาเป็นร่างแบบว่าสุดท้ายได้แบบว่าสมมติแบบ Mobile Howitzer เนี่ยก็คือเป็นปืนใหญ่นะฮะคุณจะสังเกตได้ว่านี่ฮะมันก็จะมีแบบว่า Howitzer 4ร่างนะฮะก็จะสามารถแบบว่าฝึก Howitzer ไปเรื่อย ๆ แล้วก็เอาเงินที่ได้จากการเล่นเนี่ยมาอัปเกรด Howitzer ให้มันกลายเป็นร่างตันได้แต่ประมาณนี้นะมันเป็นแบบว่าเกมบัญชาการการรบแล้วก็เอาของที่ได้มาอัปเกรด unit ต่างๆนะฮะซึ่งปัจจุบันผมก็มีค่อนข้างจะหลาย unit มากๆเลยนะฮะก็แบบว่ามี Battle Tank นะซึ่งก็ Evo มาจาก Medium Tank ไป Heavy Tank แล้วก็ไปเป็น Battle Tank นะฮะก็เป็นรถถังหลักนะฮะซึ่งเป็นรถถังที่ดีที่สุดในเกมนี้แล้วนะแล้วก็ผมก็มี Recon Tank นะฮะ Recon Tank นี่คือเป็นรถถังเบาที่แบบว่าเน้นสอดแนมอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีรถสอดแนมที่เป็นสอดแนมจริงๆอ่ะแบบว่าหุ้มเกราะมาด้วยก็ Evo มาจาก Biker นะฮะไปประมาณนี้เลยนะซึ่งแต่ละร่างนะฮะก็จะใช้เงินที่เป็นเงินสีแดงนะฮะก็คือดูขวาบนนะมันจะมีเงินสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะฮะสีเหลืองนี่คือ nugget นะฮะแล้วก็สีแดงคือค่าวิจัยนะฮะก็คือการ Evo แต่ละร่างเนี่ยถ้าเกิดเป็นร่างหลังๆเนี่ยมักจะใช้ทั้ง2อย่างนี้นะฮะซึ่งก็จะมีวิธีได้จากการแบบว่าเล่นก็คือแบบว่า nugget เนี่ยสามารถได้จากการแบบว่าเล่นโหมดยากหรือเอาแต้มสีแดงเนี่ยไปแลกเป็น nugget ก็ได้เป็นประมาณนี้นะแล้วก็แต้มสีแดงก็คือได้มาจากการเล่นล้วนๆเลยเป็นประมาณนี้สำหรับค่าเงินในเกมนี้นะฮะก็เกมนี้ก็จะมีอยู่หลาย unit มากๆเลยแล้วก็หลาย unit ก็จะมีความแตกต่างของมันเองนะแบบว่ามีข้อดีข้อเสียคนละอย่างกันแบบว่าสมมติ Grunt นะฮะก็คือเป็นทหารราบนะฮะทหารราบจะเก่งมากๆต่อการแบบว่ายิงกันเองนะยิงทหารราบด้วยกันเองหรือว่ายิงแบบว่าตัวอะไรก็ตามที่มันเป็นทหารราบอะแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอแบบพวกรถถังยานเกราะอะไรประมาณนี้นะทหารราบแทบจะตายเลยนะเพราะว่าไม่สามารถยิงเข้าได้เลยประมาณนี้นะแต่ตัวก็จะมีความสามารถที่เป็นจุดแข็งจุดด้อยไม่เหมือนกันแบบว่า sniper เนี่ย sniper จะยิงตัวที่เป็นทหารราบที่มาน้อยๆเนี่ยได้ค่อนข้างจะดีมากๆแต่ว่าถ้าเกิดตัวเองโดนเจอตัวแล้วเนี่ยตัวเองแทบจะสู้เขาไม่ได้เลยประมาณนี้นะส่วนแบบว่า Recon Tank ที่แบบว่าเป็นรถถังเบาอะไรประมาณนี้นะก็คือมันก็จะมีข้อดีตรงที่มันเร็วมากแล้วก็มีปืนใหญ่ค่อนข้างแรงนะคือปืนเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงแต่ว่า เขาจะค่อนข้างบางมากๆเลยนะฮะเขาโดนยิงรอบเดียวก็ตายได้เลยนะคือแบบว่าบางมากนะฮะส่วน Battle Tank นะฮะก็คือเป็นรถถังที่ดีที่สุดในเกมแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาจุกระสุนได้ค่อนข้างน้อยนะคือต้องมีแบบว่ากำลังบำรุงตามเขาตลอดเวลานะฮะแทบจะตลอดเวลาเลยแหละก็คือเกมนี้นะฮะเราไม่สามารถรบอย่างเดียวได้เราจะต้องมีกำลังบำรุงตามหลังไปด้วยอย่างเช่นเนี่ย จะเป็นรถ supply นะฮะรถ supply จะทั้งเติมเลือดให้ unit ตัวนั้นแล้วก็สามารถซ่อม unit ตัวนั้นเวลามันพังได้เพราะว่ายานเกราะอาจจะโดนยิงแล้วเคลื่อนที่ไม่ได้ก็ต้องเอาตัวนี้ไปซ่อมนะฮะซึ่งจะมีบทบาทที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยสำหรับตัวขน supply นะฮะจะเป็นการเติมกระสุนแล้วก็เติมเลือดในเวลาเดียวกันนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาไม่สามารถสู้ด้วยตัวเองได้และเขาสามารถโดนทหารราบยึดได้นะฮะถ้าเกิดไม่รีบหนีก่อนแล้วก็เขาค่อนข้างจะบางมากๆเลยสำหรับรถ supply นะฮะก็คือแบบนี้มันก็จะมีแบบว่าการเล่นที่หลายๆเทคนิคนะแบบว่าอาจจะบางคนอาจจะถนัดเล่นทหารราบบางคนอาจจะผสมระหว่างทหารราบกับพวกรถถังหรือว่าจะรถถังล้วนไปเลยหรือว่าจะแบบมีปืนใหญ่เลยประมาณนี้นะปืนใหญ่นี่คือวิธีใช้จะค่อนข้างแตกต่างจากตัวอื่นก็คือปืนใหญ่ไม่สามารถยิงตรงๆได้นะฮะปืนใหญ่จะต้องพึ่งสัญญาณวิทยุนะฮะจากพวกแบบว่ารถสอดแนวอะไรประมาณนี้นะแบบว่าทหารบางคนเนี่ยกับรถสอดแนวบางคันเนี่ยจะมีวิทยุติดข้างหลังนะฮะทำให้เราสามารถเรียกปืนใหญ่ยิงตรงนั้นได้นะฮะโอเคอาจจะไม่เข้าใจกันนะฮะสำหรับการเล่าแบบว่าคร่าวๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะไปเล่นในเกมจริงให้ดูกันนะฮะซึ่งเกมนี้นะฮะก็จะมีอยู่หลายภารกิจมากๆเลยให้เราไปเล่นแล้วก็ท้าทายกันนะฮะก็คือเราก็สามารถกด create room ตรงนี้ได้นะแล้วก็อันนี้ผมตั้งเป็นห้องส่วนตัวก่อนนะจะได้ไม่มีใครจอยมาก็กดสร้างไปนะแล้วก็สามารถเลือก map ได้นะซึ่ง map ในเกมนี้ก็จะมีหลาย map มากๆเลยอันนี้คือยังปลดล็อกต่อไปได้อีกนะคือคุณเห็นว่าผมมีประมาณ7 map เนี่ยแต่ว่าจริงๆมันมีมากกว่านี้นะคือเราสามารถปลดล็อกได้เรื่อยๆถ้าเกิดเราเคลียร์อันเก่าจบแล้วแต่ว่าผมยังเคลียร์ไม่จบก็เลยมีแค่นี้นะซึ่งนอกจากจะมีแบบว่าหลายหลายด่านแบบนี้แล้วนะข้างในนะฮะก็จะแยกย่อยกันเป็นประมาณ3ด่านหลักๆด้วยนะฮะทำให้ ใช้เวลาเล่นค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามีอะไรให้ทำเยอะเลยนะเป็นประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดเรากดเลือกไปนะฮะมันก็จะมี2โหมดด้วยนะก็คือมีโหมด Try Hard เป็นโหมดยากแล้วก็เป็นโหมด normal นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นโหมด Try Hard จะได้เงินมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่น Try Hard ครั้งแรกเนี่ยและชนะเนี่ยเราจะได้ nugget มาด้วยนะก็คือแต้มสีทองที่ผมบอกไว้นะฮะคลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนเล่นแบบว่าเต็มตัวนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นกับคนอื่นให้ดูละกันนะฮะว่ามาเล่นยังไงในเกมจริงนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็รอห้องก่อนนะก็เนี่ยกำลังสร้างห้องกันอยู่นะก็ รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ค่อนข้างจะมีคนน้อยนะห้องไม่ค่อยจะสร้างกันเลยนะโอเคนะตอนนี้ผมได้ห้องแล้วนะฮะตอนนี้เราไปอยู่ในภารกิจ Backyard กันนะฮะก็คือเป็นภารกิจหนึ่งใน อ้าวคนออกไปคนหนึ่งซะละ เอานึกว่าจะได้ห้องซะละ โอเคอ้าวไป2คนเหรอ โอเคช่างมันแล้วกันนะผมว่าผมก็ชนะอยู่แล้วแหละเพราะว่ากองกำลังผมโหดขนาดนี้แล้วนะ Backyard จะเป็นภารกิจในประมาณด่านที่3นะฮะซึ่งก็ประมาณด่านที่4อ่ะก็ถือว่าไม่ได้ยากอะไรมากนะก็สำหรับกองกำลังผมนะโอเคก็ผมจะมาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับ gameplay ให้ดูกันนะฮะ map นี้นะฮะจะเป็น turn based นะฮะก็คือแบบว่าสลับ turn กันเล่นนะฮะ ซึ่งก็เราต้องเจอกับ AI นะฮะก็คือเรามากัน2คน2คนจะต้องช่วยกันแบบว่า ช่วยกันบรรลุภารกิจของด่านนั้นๆแล้วก็กำจัดแบบว่าศัตรู AI ให้ได้นะฮะก็คืออย่าโดนศัตรู AI ขัดขวางนั่นแหละมันจะมาขัดขวางเรานะโอเคผมจะเล่นสายปืนใหญ่ให้ดูนะฮะก็อย่างแรกผมจะเริ่มลงตัวมาเลยนะผมจะลงปืนใหญ่นะฮะปืนใหญ่3กระบอกนะฮะแล้วก็จะผมเอาปืนใหญ่ประมาณ2กระบอกดีกว่าแล้วก็เอารถส่งกำลังบำรุงมา1นะฮะแล้วก็เอารถชี้เป้านะฮะก็คือ นี่ฮะรถสอดแนมจะมีแบบว่าขึ้นเขาเรียกว่าเสาวิทยุนะสามารถแบบว่าชี้เป้าให้ปืนใหญ่เราได้นะเป็นประมาณนี้เลยนะ เรียบร้อยเริ่มตามมานะฮะก็ คุณจะสังเกตว่าตอนนี้เราไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยใน map นะฮะก็คือการมองเห็นศัตรูใน map นี้นะฮะจะต้องพึ่งระยะการมองเห็นของ unit แต่ละตัว unit แต่ละตัวจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะฮะก็สีฟ้านี่คือเป็นระยะการมองเห็นของเราในตอนนี้นะก็คือถ้าเกิดศัตรูอยู่นอกเนี้ยเราจะมองไม่เห็นแต่ว่าศัตรูมีนะแต่ว่าเรามองไม่เห็นฮะเราต้อง ขยับตัวขึ้นไปสอดแนมนะฮะเป็นประมาณนี้เราต้องค่อยๆขยับไปเรื่อยๆดูว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วก็ทุกๆ turn นะฮะเราจะได้แต้มด่านส่วนใหญ่เราจะได้แต้มมาในการสร้างตัวแล้วก็สามารถสร้างตัวเพิ่มได้ผมจะสร้างแบบว่า scout เพิ่มมานะฮะแล้วก็เนี่ยผมจะเคลื่อนปืนใหญ่ของผมมานะแล้วก็จบ turn นะฮะก็คือถ้าเกิดเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วแล้วก็กดจบ turn ที่ข้างขวาได้เลยนะ turn ใหม่นะฮะ มาดูกันนะฮะผมไม่แน่ใจว่าข้างหน้าผมมันจะมีปืนใหญ่ครับผมรู้แหละว่าข้างหน้ามีปืนใหญ่เพราะว่าผมเล่นด่านนี้มาแล้วตรงเนี้ยจะมีปืนใหญ่นะผมจะต้องเอา scout นะฮะไปชี้เป้าให้ปืนใหญ่เราเนี่ยยิงไปได้นะโอเคผมจะเนี่ย คือตอนเนี่ยซึ่งบางด่านนะฮะมันจะมีตัวส้มยิงนะฮะเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้มันมีปืนยิงออกมาจากป่านะก็คือมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้นะฮะผมจะทำการเรียกปืนใหญ่ลงมา strike ตรงนี้เลยนะฮะเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะก็จะเป็นการ เนี่ยปืนใหญ่ก็จะยิงมาแบบนี้เลยนะเป็นการเรียกปืนใหญ่ลงป่ามานะฮะแล้วก็ผมจะยิงเคลียร์อีกทีหนึ่งเพื่อมั่นใจว่าไอ้ปืนเมื่อกี้มันจะหายไปเรียบร้อยนะฮะโอเคผมเอาตรงนี้เคลื่อนขึ้นมาผมเห็นทหารราบนะผมก็สามารถเนี่ย คือรถถังเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมี2อย่างก็คือมีกระสุนเจาะเกราะแล้วก็กระสุน ปืนกลฮะปืนกลจะยิงใกล้แต่ว่าได้ผลกับทหารราบแต่ว่าไอเนี่ยจะยิงไกลแต่ว่าจะได้ผลกับยานเกราะมากกว่านะจะได้ผลกับพวกรถถังนะผมก็จะเอาปืนกลยิงไปก่อนเลยนะแล้วก็เอา howitzer นะฮะขึ้นหน้ามาแล้วก็ ทำ howitzer เพิ่มอีกคันหนึ่งนะฮะ โอเคก็มาดู turn หน้ากันฮะจบ turn ฮะ นี่แหละก็คือการ gameplay คร่าวๆของ Noob in Combat นะฮะโอ้คือโดนอะไรยิงมาเนี่ย30 damage เลยเหรอจังหวะนี้รู้สึกว่าฝั่งนี้กำลังจะโดนลุกมาอย่างหนักแล้วนะฮะเนี่ย เต็มเลยแต่ผมก็มั่นใจว่ามันจะไม่สามารถลุกมาได้สักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าด้วยกำลังของปืนใหญ่ตั้ง3กระบอกที่ตั้งอยู่ข้างหลังนะผมเชื่อว่ามันมาได้ไม่เยอะหรอกโอ้โห <laughs> นี่มันกองทัพปืนใหญ่โอ้โหโอเคผมจะ สั่งปืนใหญ่ของผมนะฮะยิงลงมาตรงนี้นะถามว่าทำไมผมไม่ยิงตัวใกล้ๆนะเพราะว่าปืนใหญ่ของผมนะฮะปืนใหญ่ล่างตันเนี่ยมันจะยิงเป็นสี่แฉกนะซึ่งมันสามารถโดนพวกเดียวกันตายได้นะฮะก็คือเราต้องเล็งดีๆนะผมจะเล็งไปที่ข้างหลังนั้นก่อนนะฮะ แล้วจากนั้นก็ให้ปืนใหญ่คันนี้ ไม่ได้เดี๋ยวถ้าเกิดผมใช้ปืนใหญ่เนี่ยลงมาตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้มันก็โดน damage ไปด้วยนะ โอเคผมว่าผมควรจะถอย นะฮะแล้วก็ ยิงปืนใหญ่เข้ามาทางนี้แทนนะโอเคมีอะไรสักอย่างตายนะเพราะว่าเราได้เงินหลังจากการยิงมานะ น่าจะ ดีขึ้นนะแล้วก็ยิงตรงนี้ด้วยกระสุนเจาะเกราะฮะคือมันอาจจะเปลืองหน่อยนะแต่ว่า มันจะชัวร์ว่าเราไม่ไปเสี่ยงอันตรายเพราะว่ามันจะเป็นการยิงไกลนะฮะถ้าเกิดเราใช้กระสุนเจาะเกราะนะซึ่งผมก็แบบค่อนข้างจะเล่นแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วผมอาจจะพูดอะไรที่คุณไม่เข้าใจนะฮะเพราะว่าคลิปนี้มันไม่ใช่คลิปสอนเล่นแบบว่าเต็มตัวนะผมจะเล่นคร่าวๆให้ดูเลยนะฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะสอนไงนะผมยังไม่ได้เตรียมแผนการสอนมาโอเคก็ ตอนนี้ผมสามารถยิงปืนใหญ่เข้ามาตรงป่านี้ได้นะซึ่งผมต้องถอยตรงนี้มาก่อนนะเพื่อที่จะหลบไม่ให้ปืนใหญ่มันโดนพวกเดียวกันนะก็เนี่ยผมจะยิงเข้าป่ามาเลยนะ เรียบร้อยนะฮะ นี่ปืนใหญ่ก็จะยิงข้ามมาแล้วก็ตูมนะฮะเรียบร้อยหายนะฮะปืนใหญ่ตรงข้างหลังนี้น่าจะหายไปด้วยนะไอ้ที่ศัตรูอยู่เนี่ยแล้วก็ตอนนี้นะฮะจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ปืนใหญ่ของผมนะกระสุนหมดนะฮะก็คือแต่ละตัวมันจะมีกระสุนหมดด้วยนะแล้วก็สามารถเอา ฐานของเรานะฮะฐานของเราสามารถเติมกระสุนให้ตัวเราเองได้นะก็เราก็สามารถเติมมาได้หรือว่าเราจะรถบรรทุกมาเติมกระสุนก็ได้นะโอเคก็ ตอนนี้ผมจะเคลื่อนที่ปืนใหญ่มาตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็ให้รถเสบียงของผมนะเติม กระสุนของปืนใหญ่ทั้งคู่เลยนะแล้วก็ ผมก็จะเอาตรงนี้เข้าประจำการตรงป่านะฮะเพื่อที่จะมอง ให้เห็นศัตรูนะโอเคก็ผมว่าผมจะเสกปืนใหญ่อีกอันหนึ่งนะผมว่าข้าม turn ก่อนรอเงินนะฮะปืนใหญ่ใช้เงิน130นะฮะในการเสกมาตัวหนึ่งตอนนี้ก็ถึงตาศัตรูเล่นกันบ้างแล้วนะนี่ฮะศัตรูก็ ฝั่งนี้กำลังโดนศัตรูแบบว่า ล้อมอยู่นะฮะส่วนฝั่งนี้เราก็เจอทหารราบอยู่นี้นะ ซึ่ง ผมจะยิงเสี่ยงออกไปดีไหมหรือว่าผมจะ เอารถเคลื่อนหน้าไปเลยผมว่าผมจะเอารถเคลื่อนหน้าไปเลยแล้วก็ยิงปืนกลเลยนะโอเคนะฮะแล้วก็ปืนใหญ่พร้อมยิงนะแล้วก็จะเอาปืนใหญ่ลงมาตรงนี้นะฮะเรียบร้อยฮะ ก็คือสายที่ผมเล่นในแมปนี้นะฮะมันจะเป็นสายผมถนัดสายปืนใหญ่นะฮะมันจะเห็นได้ว่าผมจะเอารถบางๆมาเป็นแนวหน้าแล้วก็เอาปืนใหญ่ยิงช่วยแทนนะฮะแล้วก็ตอนนี้น้ำมันของรถเรากำลังจะหมดแล้วนะคุณจะสังเกตได้ว่าเราขยับได้อีก2 turn นะแล้วก็ต้องเอารถเสบียงเนี่ยมาเติมให้มันกลายเป็น8นะฮะทำให้เราสามารถไปต่อได้เป็นประมาณนี้เลยนะแล้วก็ผมก็จะเสก howitzer นะฮะปืนใหญ่มาอีกอันหนึ่งแล้วก็ ขยับปืนใหญ่ขึ้นหน้ามาเลยนะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะผลักไปตรงข้างขวาแล้วนะโอเคนะถึงตาศัตรูนะฮะมาดูกันโอเคนะจังหวะนี้คอมมานโดรู้สึกว่าคอมมานโดเราแย่แล้วนะภารกิจในด่านนี้นะฮะผมลืมบอกไปเลยภารกิจก็คือเราจะต้อง ปกป้องคอมมานโดอย่าให้คอมมานโดตายนะฮะแล้วก็เราต้อง ยึดฐานหรือทำลายฐานตรงนี้นะซึ่ง คอมมานโดตอนนี้ใกล้ตายแล้วนะ เขาพิมพ์อะไรเนี่ยมันแท็กมันเป็นแฮชแท็กนะโอเคก็ ผมรู้ว่าตรงนี้มีปืนใหญ่นะฮะตรงนี้มีปืนใหญ่อยู่ผมจะเคลื่อนที่มาแค่นี้พอเนี่ยผมจะเห็นปืนใหญ่ตั้งอยู่แล้วก็ผมก็ยิงปืนใหญ่เข้าไปได้เลยนะ แล้วก็ปืนใหญ่ที่เหลือเคลื่อนที่ไปได้เลยนะโอเคผมจะเอาปืนใหญ่นี้มาเติมเสบียงก่อนนะแล้วก็จะเอาปืนใหญ่ที่กระสุนพร้อมก็คือมีกระสุน2นัดเนี่ยกระสุนเต็มก็ขึ้นหน้ามาแล้วก็ คันนี้ก็ ขึ้นหน้ามาด้วยแล้วก็เอารถบรรทุกเติมเลือดให้ เรียบร้อยฮะอาจจะดูงงๆหน่อยนะเพราะว่าผมค่อนข้างจะเล่นมานานแล้วผมเลยไม่ค่อยจะอธิบายอะไรเยอะนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นเองเนี่ยมันค่อนข้างสนุกเลยนะก็คือมันอาจจะเครียดหน่อยนะแต่ว่ามันก็สนุกแหละ แล้วคนนี้เขาจะเอา รถปตอมาทำไมอ่ะคือเขารถปตอมาเป็นรถยิงเครื่องบินแต่ว่าด่านนี้ไม่มีเครื่องบินนะฮะแล้วก็โดนยึดไปเรียบร้อยแล้วนะ ผมว่าแย่แล้วล่ะ <laughs> คอมมานโดน่าจะตายหรือเปล่า โอเคช่างมันนะฮะ ตอนนี้มีรถสอดแนมของศัตรูมาอยู่นี้นะฮะเราจะเอากระสุนเจาะเกราะยิงไปเลยนะรถถังผมมันเก่งมากๆเลยนะ เรียบร้อยฮะนัดเดียวจอดโอเคก็ ขึ้นภูเขาไปเลย เริ่มดันขึ้นนะฮะเพื่อที่จะสำเร็จภารกิจของด่านนี้ก็คือการทำลายฐานข้างบนนั่นเองนะฮะโอเคเติมกระสุนให้แล้วก็ เอา howitzer ที่เหลือตามมานะฮะ แล้วก็รถเติมกระสุนนะฮะมีวันเสบียงหมดด้วยนะก็คือต้องเอารถเสบียงเนี่ยไปเติมเสบียงที่ฐานใหญ่ทีหนึ่งนะเพราะว่ามันมีวันกระสุนหมดนะโอเคก็แต่ว่าผมไม่ค่อยแคร์อยู่แล้วแหละเพราะว่าจะชนะอยู่แล้วนะซึ่งอันนี้เป็นรถเสบียงร่างตันนะฮะมันจะเติมเสบียงได้สองอย่างพร้อมกันใน turn เดียวนะก็คือเติมเสบียงได้2รอบใน turn เดียวซึ่งก็ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะโอเคก็ผมก็จะเคลื่อนรถหุ้มเกราะมาตรงนี้นะแล้วก็ผมเจอปืนใหญ่นะฮะผมจะ ผมไม่สามารถยิงปืนใหญ่มาได้นะเพราะว่าระยะไม่ถึงนะผมจะต้อง ขยับเข้ามาอีกนะ ผมหวังว่ามันจะไม่ยิงผมหวังว่าไอ้ปืนใหญ่นี่มันจะไม่ยิงรถเกราะผมนะผมไม่แน่ใจว่าปืนใหญ่มันเห็นหรือเปล่านะเพราะว่าปืนใหญ่ในแบบนี้มันค่อนข้างจะอัตรา ระยะการมองเห็นต่ำนะฮะทำให้อาจจะมองไม่เห็นเราแล้วมันก็อาจจะไม่ยิงเรานะแต่ว่าถ้าเกิดยิงมาเนี่ยนัดเดียวหายได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นรถที่รถหุ้มเกราะมันไวมันบางนะฮะพูดง่ายๆโอเคฮะจังหวะนี้ฝั่งนี้กำลังยิงอย่างเมามันนะฮะแต่ว่า น่าจะจบเกมแล้วล่ะโอเคปืนใหญ่มันมองไม่เห็นผมนะฮะ โอเคยิงนะฮะ damage 96 ผมก็จะเอารถหุ้มเกราะผมเดินหน้ามาแล้วก็ปืนกลยิงซ้ำไปแล้วก็ผมก็จะเอาปืนใหญ่นะฮะเริ่มลงฐานศัตรูเลยนะ แล้วก็เอาปืนใหญ่ที่เหลือเริ่มขึ้นหน้าตามมานะ แล้วก็ เอาปืนใหญ่ขึ้นมาให้หมดแล้วก็เอารถเติมเสบียงมาคอยเติมกระสุนให้ เรียบร้อยฮะเราชนะแล้วก็คือเราจะ ยิงปืนใหญ่ลงรถหุ้มเกราะมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย นึกว่าหายหมดแล้วเนี่ยรถหุ้มเกราะโอเคก็ ด่านนี้มันเป็นด่านแรกๆของเกมนี้เลยนะมันเลยจะดูค่อนข้างง่ายๆหน่อยนะผมก็จะเอารถหุ้มเกราะผมมายิงพอดีเลยนะ โอเคก็ผมก็จะยิงกระสุนเจาะเกราะใส่ฐานนะฮะแล้วก็ ยิงปืนใหญ่โอเคผมยิงปืนใหญ่ใส่ตัวเอง <laughs> ผมจะให้ระยะปืนใหญ่มาสเปซมาตรงนี้พอดีเลยนะมันทำให้ผมต้องยิงตัวเองด้วยนะเนี่ย แล้วผมใกล้พังแล้วนะแล้วผมไม่สามารถขยับได้เพราะมันเสียไปแล้วนะแล้วก็ <laughs> คนขับหน้าตาคนขับล้มไปแล้วโอเคก็เพื่อนยิงซ้ำนะฮะเรียบร้อยแล้วก็ชนะภารกิจแรกๆมาเรียบร้อยแล้วนะโอเคก็ Return to Lobby ได้เลยนะ ซึ่งหลังจากเราชนะนะฮะตัวที่เราใช้ในด่านนะฮะก็จะได้ค่าประสบการณ์นะแล้วถ้าเกิดค่าประสบการณ์เต็มก็สามารถปลดล็อกการ EVO ขั้นต่อไปได้นะฮะเป็นประมาณนี้เป็นประมาณเรื่องการสับคลิป Noob in Combat ในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นการแบบว่าแนะนำแมปคร่าวๆนะฮะก็อาจจะงงหน่อยในการต่อสู้นะเพราะว่าแบบนี้มันค่อนข้างจะ มีการต่อสู้ที่ค่อนข้างไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้าใจง่ายขนาดนั้นนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแบบว่าสอนวิธีเล่นแบบว่าเต็มที่ในแบบนี้แล้วกันนะฮะแต่ว่าในวันนี้ก็เป็นการแนะนำแมปคร่าวๆสำหรับ Noob in Combat นะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแมปนี้ก็คือเป็นการบัญชาการทหารนะฮะเพื่อที่จะ บรรลุภารกิจของด่านนั้นนะแล้วก็เอาชนะความท้าทายต่างๆนะแล้วก็เอาของรางวัลแล้วก็ค่าประสบการณ์ที่ได้จากการชนะด่านเนี่ยหรือว่าแพ้ก็ได้แต่ว่าเป็นค่าประสบการณ์การรบเนี่ยก็สามารถเอามาอัปเกรดทหารเราได้แล้วก็เก่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วก็ชนะโหมดที่ยากขึ้นเรื่อยๆเป็นไม้สับ Noob in Combat นะก็สามารถมาเล่นกันได้เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเพราะว่าแทบทุกด่านนะฮะเว้นด่านสอนจะเล่นได้2คนขึ้นไปนะฮะทำให้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็เป็นแมปที่ค่อนข้างจะสนุกดีนะเป็นไม้สับวันนี้แล้วกันนะสับ แมป Noob in Combat นะฮะก็ถ้าเกิดใครสนใจเล่นก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเจอในการทวิตต่อไปด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะแล้วก็แมป Noob in Combat นะฮะนอกจากจะมีกำลังทางบกแล้วนะฮะ Noob in Combat ยังมีเครื่องบินแล้วก็มีเรือด้วยนะแต่ว่าจะปลดล็อกในด่านหลังๆเท่านั้นนะฮะโอเคก็เกริ่นไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ